สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับ เส้นทางด่วนครับ เสี่ยว่อนรถไถรถดั้มครับเมื่อนี้ มาครับ มันสิรอดหรือบ่รอดเนี่ยคันเนี่ย เอ้ยบ่มีหม่องย่าง มื้อเช้าแล่นได้แล้วครับพากันเอาขี้ตมขี้ดินมาใส่นี่ เรียบร้อยครับ หมองเดียวกันครับบ่ต้องสืบ เอาไปเบิ่งการเก็บกู้ครับบัดนี้ ครับย่างไปเบิ่งกัน มัน มันส่งใส่กันกับขี้ตมอยู่นี่มองสิเบิดนี่
อืมแม่น นี่นี่นี่มัน นี่เป็นนี่ ไอ้ มันอยู่แล้ว
มันอยู่เด้ช่วงนั้น
ให้เฮาเว้าช่วงนั้นมันอยู่บาดนี้มัน
มันมาเบิด
มันส่งใส่ขี้ตมวางนี่
เออ
คันนี่คันในดินตั้งที่ปูมันที่แรกนั่น ซึ่งรถนี่
บ่มันคือกันเบิดละเสีย
ดินมันแห้งเนี่ยดินสุด
บ่เพื่อนนั่นเขาบ่เกียดเลยบ่ต้องเลยนี่เรียนเท่าคำ
ประมาณที่ดี
ก็ว่า
จอดไว้นี่บ่นี่
ตอนนี้ตัวไปหากินข้าวตัวปะ
บ่ โอ้กินข้าวเที่ยงแล้วครับยังสิมาเก็บบัดนี้ ครับ ต่อจากวังหันนี่เนาะครับที่ ไปกินข้าวมา พักไงแล้วครับ บ่ต้องใส่ไม้ตายรถไถก็บ่ขึ้น ขอบคุณครับ บักล้อยางครับ หนึ่งสองแปดรุ่นนี้ผมจะเคยเห็นครับนี่ โคมัสสุ ตะขาบยาง ถ้าคิดว่าเสียวมาอยู่เลยเหรอครับนี่มันที่ไปวะ
ตรอย
มาหอแล้วครับ สีลีลาบ่ครับขันบ่ลีลาก็จวดเลย รถได้บ่นี่ เบื้องหลังนี่ pc หนึ่งสองแปด us ครับ เอาจัดการดันเลย อยู่ย่างครับอยู่ย่างอยู่ย่าง เอา โอ้แห้งครับแห้งแห้งแห้ง ไม่ต้องห่วงเลย สุดยอดครับ สุดยอดเลย ถือว่าแห้งครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแห้งนี่ คนเทียดยังไงครับ โอ้ขึ้นไปทั้งคู่จกทิมเลยบาดนี้ นี่ละสิ่งที่ปรารถนาก็ได้ ขวดกับลังครับขวดกับลังแล้วก็ตักทิมครับ ตรงนี้มันก็เรียนบ่ได้แล้ว รถไถมานี่ได้ประโยชน์บ่ครับ บ่ได้เลยเนาะครับเนาะ
ประโยชน์เลยมานั่งดูเฉยครับ
ครับ อยู่นี่แหละครับเดี๋ยวถ้าดันดากเนี่ย ห้ากลับเข้าไปเอาดินแล้วออกบ่ได้ วันนี้ครับเดี๋ยวยับไปเบื้องทางหน้าก่อน เยี่ยมเลย โคมัสสุหนึ่งสองแปด เกี่ยวเลยครับนี่เกี่ยวเลยลอกของเสีย ตอนนี้ก็ยังเป็นตุ่มอยู่เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับว่าเฮ็ดไปไกลปานใด น่าจะฮอดพุ่นแล้วครับท่านผู้ชมยืนอยู่พุ่นละ ขยับไปเรื่อยๆ เป็นตาพ่อไป เป็นตาพ่อไปซ้ำเนี่ย ฮะ ออกเบิดเลยบ่ ลูกถอยหลังถึงแล้ว มันบ่อยู่หรอบ่เหรอ ลงด้วยช่วยกันครับลงด้วยช่วยกัน เดี๋ยวเราต้องลองวันที่แล่นได้หรือบ่ได้เนาะครับเนาะ บ่ลองก็บ่รู้แล้วครับอันใดยังใดก็ได้ เอารถขึ้นครับว่าหันบ่ได้ถ่ายต่อเลยครับ ย่างไปเอารถแล้วกลับขึ้นมานะ มันเข้ามาฮอดพีแล้วครับ ลงมาถึงแล้วก็ไปเอาดินนะครับป่านนี้ จอดแล้วครับจอดรถลงไปถ่ายคลิปก็ เอาไหมเอาไหมไปทิศทางไปทิศทาง นี่ครับกดอยู่พี่ละบาทเลย ครับเข้ามาฮอดบ่อแล้วครับ สภาพล้อดูบ่ได้เลยคันแล้วครับรถ เคยหนักครับประมาณแปดตักครับ แปดตักพอเลย บ่อดินใหญ่เด้อครับคุณครับปลาหญ้านี่แม่นเบิดเลยปลาหญ้านี่ ครับน่าจะตักสุดท้ายแล้วครับเนี่ย เต็มแล้วครับ ไปครับไปเบิ่งคิวเจ้าของกันครับป่านนี้ ครับมาแล้วครับ ช็อตเด็ดอยู่ว่าแม่นหม่องนี้ครับช็อตเด็ดอยู่คือหม่องแต่งทางเมื่อกี้นี่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะออกไปได้บ่เนาะ แรงดีครับทั้งแรงทั้งเร็วครับรุ่นนี้ ถือว่าไม่ก็ถือว่าใส่ได้ครับไม่เลยล่ะรุ่นนี้ อย่างนี้แววแววลาดสามครับนี่ตัวนี้ นี่เข้าไปปูทางไส้ครับ ปูไส้ที่เทคอนกรีตครับนี่ เอาเดี๋ยวเข้าขึ้นไปทางหน้ารถกันเนาะ ครับนี่ก็ได้ขึ้นมาทางหน้ารถแล้วนี่ สัญญาณแจดังพอดีครับ ออกบ่ ภาวนาว่าให้ไปรอดนะครับผม มัดมือครับนี่สิบ่ายสามแล้วมือนี่เที่ยวที่สามครับนี่ ถือว่าเป็นมือที่แย่อีกมือนึงครับ กับการทำงาน ทางเส้นนี้เขาก็เห็นแล้วครับว่าหันนี่เดี๋ยวเขาก็ไปพุละ ออกไปทางนอกหมองแต่งทางเมื่อกี้บนครับ เขาจะไปเบิ่งต่อกันครับว่าที่เป็นยังไงสิรอดหรือบ่รอด สิรอดหรือสิล่วง ครับผม ครับอันนี้เขาก็ออกมานำทางครับ อ่านซะอีกสามเที่ยวมันสิได้บ่บุครับ สามเที่ยวว่าจะไปได้บ่ ฮอดค่ำนี่ครับห้าโมงกว่าๆห้าโมงแลงหกโมงครับ ทางก็ค่อนข้างจะแคบอยู่ครับ บืนบ่อไก่พร้อมครับบืนบ่อนี่นี่เกือบโลครับ นี่ว่าจะโค้งเกียร์สามก็บ่กล้าแล้วครับใส่สอง นะ ปึ๊บ นี่แหละครับมองเบือนมองอันตรายครับมองรถหกล้อคันทางหน้าจอดครับ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับนี่จาก โค้งนี้ออกมา ถ้าเกิดว่าขั้นข้างหน้าออกไปได้ เราก็ไม่มีปัญหาครับ มันก็ติดปัญหาอยู่ที่รถว่าขั้นข้างหน้ามันจะออกได้บ่ นะครับ โอ้ออกได้ครับออกได้ เพราะเพิ่นเอารถไถเพิ่นมาอีหลีครับ <laughs> ไปใส่ครับ นี่ครับเจ้าของรถคันนี้ครับเห็นรถติดครับเบิ่งเราไปเอารถแทรกเตอร์เรามาครับเก้าสิบแรงหรือแปดสิบแรงมื้อนี้รถเรา เอาลบรถคันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมก็จะถอยให้คันข้างหน้า นี่ครับ ในเมื่อทาง แคบก็ต้องใส่แบบระบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับหมองแตงหมองหันนี่เด้นี่นี่แหละครับหมองแมคโครเอาออกหมองหันเลย จะขอใส่เกียร์หนึ่งก่อนครับบ้านกาใส่เกียร์สองครับ โอ้ไปได้ครับก็รู้ว่า โอ้ อืดคือกันครับอืดคือกัน อันมาเกียร์สองมีสิทธิ์ล่วงครับ เอาเอา ครับรอบเครื่องฟาดไปพันหาครับ โอ้หลอดครับหลอด นี่แหละครับปัญหาครับ สุดยอดเลยครับมองนี้แหละครับ แต่ว่าคันออกมาได้แบบนี้ก็ ถือว่าผ่านแล้วครับนี่ มือเช้านี่มันแล่นได้แล้วครับบาดนี้รถไถครับเพิ่นมาดัน บาดนี้มันเลยพังเลยครับหนทางหนทางเลยพังไปเลยครับ นี่จนนี่เกือบบ่ายสามครับนี่จังเอาแมคโครมาตักโตที่เป็นขี้ตมออกครับ ยังแล่นได้ยักหน่อย เที่ยวไส้มาใส่นั่นบ่มีประโยชน์เลยครับ ถึงนี่เราสามารถใส่เกียร์สองได้แล้วครับ เมืองนะครับทางค่อนข้างแคบครับ หักไปหมดแล้วครับสองฝั่งเลย ครับผมยังไงก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ อีกสองโค้งสุดท้ายครับก็ออก ประมาณสองร้อยเมตรครับก็ถึง ถนนลาดยางนะครับนี่เป็นโค้งครับแคบค่อนทางเพิ่นก็ได้ เอาอย่าฟ้าปิดก็ได้ครับออกไปเบื้องน้ำกันจน ขึ้นถนนลาดยางไปเลยครับนี่เดี๋ยวจีว่ามันบ่แคบครับ ครับสองฝั่งนั่นก็หักไปเลยเนี่ย ถือว่าแคบมากแล้วครับเนี่ย นั่นน่ะทางข้างก็ได้บ่เห็นครับโอ้ต่ำต่ำ นี่ครับมือว่านยางระเบิดครับได้มาเทไว้หนีเลยครับบ่สามารถเอาดินไปเทได้ แตกมันแตกเส้นนอกครับรถเอียง อุ้ยแม่จะสิแคบบ่แคบเลยข้างหน้าข้างมัน กระจกข้างนี่ฮะปลาควบไปเลยแหละครับเนี่ย นี่ ปิดไปเบิดเลยเบิ่งนี่ ทางนี้ก็เพราะทางนี้แหละครับคุณนะอุ้ย แคบก็ ใครก็ขี่ตมอยู่หรอครับ ขี่ตมจุดที่เอาแมคโครขุดออกมันจังอันนั้น นี่ครับขึ้นนี่วิทย์นี่ก็เป็น ทางลาดยางแล้วครับ เรียบร้อยครับขึ้นทางลาดยางเรียบร้อย ครับผมสำนีเนาะครับสวัสดีครับ